ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง อ่าม่วนชื่นครับผมเนาะวันนี้อ่าเดินทางมาตามแนวทางปู่อ๊อดนั่งเบ้าครับผมเนาะอ่า เพิ่นไปขอ อ่าอยู่กลางป่าช้าพี่น้องเนาะไปนั่งอยู่หม่องเบ้า อ่าศพตายโหงเนาะผีตายโหงที่ยังบ้านเนี่ยเผา เนาะอ่า มาฟังไปนำกันว่า อ่างวดวันที่สอง อ่าเพิ่นจะให้ตัวใดผีจะมาบอกให้ตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
เมื่อคืนนี่ปู่ลงไปนั่งอยู่เบ้าบ่
แม่น นั่ง
อ๋อครับ
สวดมนต์แล้วก็ไปเลยนะ
ออกมาหาบ่ปู่
ออกมาอยู่
นี่
โอ
เด็กน้อยกับผู้ใหญ่ปู่ออกมา
้
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ติ
นั่งเว้าเล็กน้อยแต่ว่าเขาผู้ใหญ่ออกมา
โอ้ เมาเบ้าที่นั่งเด็กน้อยบ่ออก
แม่น แม่น
บ่เป็นเป็นผู้หนึ่งผู้ใหญ่มาหา
แม่น
อืม
ผู้ใหญ่มาหาเพิ่นว่า
เมื่อคืนเป็นวันพระ
อืมโอ้แม่นอีหลีอ่ะ
แม่นบ่ปู
แม่น
อืม
แล้วนางมันพาใหญ่
ไปนั่งวันพระใหญ่ตรงกับวันอังคารด้วย
แม่น
โอ้วันแข็งตัวนี้
อ่าเดือนเต็มพร้อมพี่น้อง
โอ้
เออ
แห้งเมื่อคืนแห้งแห้ง
ฮะ
อืม
แห้งโอ้ มามา เบิ่งส่องเบิ่งหน้าเลย
อ้อ
ป้าโท
โอ้ แต่ว่าคือคักคือน้อ เว้าเว้า
มา
เนี่ย
อ่ายืนมามานั่งซองเบิ่งหน้าปู
มันมาส่องหน้าย่างย่างมาส่องหน้า
ป้าโทกบซองเลย
คือคักสุน้อคือคักสุน้อ เอา
อ๋อ
เว้าพร้อมบ่ปู
แม่น
อืม
มันได้แปลงเป็นเจ้าที่โอ้โหจัก
อืม
โอ้โหเลยว่าที่คักแท้นอติ
คือคักคือน้อมานั่งอยู่นี่คนเดียวนะคือว่า
อืม
โอ้ก็ก็
อ๋อ
อืม
ที่จังอันนั้นล่ะแต่ติ
บ่บ่ได้ท่าเด้อบ่ได้ท่ามามานั่ง
เออ
ภาวนาซื่อ
โอ
ให้ก็ให้
เออ
้
บ่ให้ก็ไป
โอ
เออ
อืมครับอื้ม
ให้กลัวบ่ให้ก็ไป
อืม
บ่บ่มาบังคับ
อ่า
อืม
อืม
บ่ได้มาบังคับ
อ๋อ
บ่มา
แล้วแต่อยากทำบุญว่าติ
เออให้อยู่ให้อยู่
อืมครับ
เออ
โอ
อืม้
พระพระไอ้แนวนี้ผมมักอยู่เพิ่นว่า
โอ้
เออ
ผมมักอยู่มามามานั่งทำภาวนาน่ะผมมักอยู่ผม
โอ้
อืม
ได้บุญนำเพิ่นว่า
อื
อ๋อ
ได้บุญได้มันมาหลอกกันบ่แม่นมันได้บุญดอก
ม
เออ
บาปได้บาปเลย
เออ
อืม
เอ่อ
ครับ
เพราะว่าได้บาปเด้บ่แม่นได้บุญเด้
อืม ครับผม
มาน่ะมันบ่แม่นบ่มี ความนอบน้อมบ่พระนี่
อืม
ได้บาปเด้
โอ้
มามามา
โอ้ปู่จะได้เว้าจั่งซั้นเถาะอืม
มันเว้าเลยมันขึ้นน่ะเว้า
อืม
อืม
ออกจากปากบ่แม่นนั่งหลับเด้เว้า
ครับอืม
ตรงๆ
อืม
ให้อยู่ ให้อยู่เอ้า
อ๋อ
ให้ก็บอกมา
อืม
บนหรือล่าง บ่บนบ่ล่างดอก
อ๋อ
อ่า
ให้สามตัวละเอาสามตัว
อ๋อ
หนึ่งสามแปดเพิ่นว่า
โอ
โอ้้
อ่า หนึ่งสามแปดเลขตัวเก่าที่พ่อไว้มาทำอ่ะ
อื
อืมครับ
ม
อ่า
ปะโท
ตัวตัวเก่างวดก่อนนี่บ่ปู่
แม่น
นี่จำบ่ได้ไหม ผมก็จำบ่ได้ดิ
มันเลขมันตรงเลขสูตรนะอันนี้
อ๋อ
เอาไว้
โอ้มันตรงกับเลขสูตรปู่
แม่น
อืม
อาตมาให้เด่นสาม ร่องเออเออ เด่นสามกับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไอ้ เอ่อถ้ามันเป็นเป็นเป็นเด่น เด่นแปด
อืมโอ้เลข
ไม่เป็นเก้าเออ
เลขสูตรปู่แต่ว่าเพิ่นผู้ผู้นี้เพิ่นมาบอกตรงๆเลย
แม่น
อืม
โอ้ ที่คักถึงนอติ
ถ้าถ้าถ้ามานั่งคนเดียวเพิ่นว่า
เออที่กล้าเถอะติ
อืม
<laughs> ไม่กล้าแท้ ก็บ่ได้คิดหยังว่า
ปาโต
มานั่งภาวนาเออแผ่เมตตาซื่อล่ะอาตมาว่า
ครับ
อืม
เอ้า บอกก็บอกเด้อบ่บอกก็ อย่ามารบกวนเด้อว่า
อืม
อ่า
ตัดตัดหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่ง
เออ
สามหนึ่งแล้วก็
อืม
สามแปด
อืม อืม
อืม กันกันสามสามไว้นำแหน่บ่ไว้
อืมโอ้มันคือคือกันติ
แม่น กันสามสามไว้นำแหน่เออเพราะงั้น
อืม เห็นว่า ตูดนี่
โยมมาจากไอ้ขอนแก่นมา
อืม
มาทำบุญนำ
ครับ สองตัวนี่สามแปดบ่ปู่
เอ่อบ่มั่นใจแต่ว่าเลข
อืม
สี่หางเนี่ย
อืม
เอาสามหนึ่งซะ
สามหนึ่งติอืม
อ่า
มันมันมันตรงเลขสูตรไหม
ครับผมอืมื
อ ม
เอาสามหนึ่ง
สามหนึ่งตรงเลขสูตรของปู่
อืมอืม เอาสามสามเลยครับ
เออ บ่เป็นหยังกันมันมีไว้อยู่ปู่
แม่นอืมอืม
เลขคำว่าหลาย
อืม เลขวางเบ้าขึ้นนี่โอ้ยมันมันวันแข็งบ่อนโอ้
ครับผม
วันแข็งเอา
อืม
ให้ก็ให้เด้อบ่ให้ก็
เออ
ไป ให้อยู่
โอ้
มักพาแนวนี้ล่ะ
เออ
โอ้เว้ากันปานนั้นเลย
โอ้
แม่น
ติปู่
ออกปากเลยบ่ปู่
อ่าแม่นมักพาแนวนี้เลย
อืมโอ้
มักพานำภาวนา
อืม
แต่พัดปู่อั่นเขาไปนั่งหัว ผู้นี้หัวแต่มาหาบ่ปู่
แม่นแม่นแม่นมันได้มาหา
โอ้
โอ้ผู้ผู้นี้บ่เคยเห็นจักเที่ย
บ่เคยนี่ผู้เฒ่าเลย
อืม
อืม
ผู้เฒ่าหลังงำแล้ว
อืม
อืม
ซักไม้กระเฒ่ามา
โอ้
โอ้โธ่
เอ้า โอ้บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยรู้จักนะบ่มี
อืม
อืม
ถามว่า ไอ้ พ่อตู้อยู่ไสอยู่นี่ล่ะเพิ่น
อ่า บอกเลยคำเดียวเลย
นี่นะ
อืม
นี่นี่ล่ะติ
อืม อืมอยู่นี่ล่ะบัดนี้
อ่าอยู่นี่ละ
อืมบ่ได้ถามบ่ปู่ว่าอยู่อั่นหม้องใดสิได้ไปหาบ่ว่าบ่
อ่า
บ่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 ถาม
อืม
อยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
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 มันป่าเนี่ยบ่บ่รู้จักว่าอยู่ไสแต่ว่าเพิ่นอยู่อยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าสิอยู่ใต้อยู่เทิงหมู่จัก
อืมแม่น อยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม
โอ้
โอ้เป็นเป็นภูมิเลยบ่ปู่
โอ้ยเมื่อคืนยามมาแฮ่งว่า ว่าแม่ชีว่าสิมานั่งนำน่ะย้านแม่ชีย้านแม่ชี
โอ้เมื่อคืนนี่
แม่ชีที่มาบวชนี่ถือศีลให้พ่อเพิ่นน่ะ
อ่า
ครับ
ผมหนูบ่กล้าไปหลวงปู่
อ๋อ
บ่บ่กล้าไปก็อยู่นี่อย่าไปนำปู่เด้อ
เออ
อืม
อืม
ถ้าไปนำปู่มัน คนสิมาเห็นผมสิว่าชีมานั่งกับพระอยู่นี่ผมสิว่า
อ่าอ่าอ่า
มัน
อืมครับ
อ่า
สิเสีย
ครับ
บ่บ่ไปทั้งสามองค์
อืม อืม
บ่ไปทั้งสามองค์อย่ามา
อ่าอ่าต้องมานำกัน
อืม
อืมนำกัน
อ่า
ครับอืม
โอ้ปานคนแฮง
อืม
เราจะเจอเนี่ย
ปะโท
สิบเดือนเราจะเจอเนี่ย
ปะโทอาอา
โอ้ ในภายสิบเดือนนี้เพิ่งเจอ
เออ
เอ่ออาจารย์ว่าเจ๋งๆเขา
ป๊าด
เออเออ
บุกป่าทุกป่ากับหัวตะพ่อ
เออ
บ่ได้พ้อเลย
โอ้
โอ้เป็น
โอ้
มื้อคืนลืมว่ามันเป็นวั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 นแข็งเมื่อคืนนี่
ครับอืม
ทั้งพระใหญ่
เออ
อืม
ทั้งวันอังคารพร้อม
เออแม่น
อืมอืม
เดือนเต็มพร้อมเนาะ
แต่ว่ามันพาใหญ่รู้จักอยู่แต่ว่าบ่บ่ได้บ่ได้ว่ามันอังคารนะ
อืม โอ
โอ
เอาไปนั่ง้
้ อืม
สวดมนต์ลงจิสามทุ่มแล้วก็คุยกับชีว่าเออสิไปนั่งนำปู่บ่
ครับ อืม
อืม
ไปนำคนเดียวอย่าไปมันสิ
ครับผม เออ
คนสิมาเห็นเขาสิว่าเออ
อ่า
อืม
พระทุกชีมานั่งสิว่ามัน
เออ
อ่าเพิ่นก็ย้าน
สิเสีย ย้านเสียนะ
อืม
อ่า
บ่แม่นย้านนี่
เออครับผมมันมันบ่เป็นไปบ่ดีเนาะปู่เนาะ
อ่า
แม่น
อ่า
เออมันดูบ่ดีว่าซั่นไป
ตามที่จริงเพิ่นก็
อ่า แม่น
อืม
ไปนั่งอ่า
เพิ่นก็บ่กล้าไปมันไม่ชีที่
สมาธินำ
ครับ
ลูกศิษย์เพิ่นก็บ่กล้าไป
อืม
อืมครับผม
ให้ปู่ไปนั่งโลด
โอ้
อืม
ซ้ำย่างมาส่องเบิ่งหน้าซ้ำมา
แม่น
โอ้
อยู่ดีละติเก่งปานนี้บ่ติ
แม่น
โอ้
เพิ่นว่านี่เอ้า คักๆติน้อคักติน้อว่าอ่า
โอ
โอ้
้ โอ้
อ่า คักติน้อว่ามันนั่งมาคนเดียวนะ
จน อืม
อ่าอ่า
ความคิดเพิ่นนะไอ้
เออ
ครับผม
ความคิด
ถือว่าท้าทายเนาะเพิ่นจะว่าโอ้ที่อันนั้นแท้เนาะติ
อ๋อ
มานั่งเอ่อแผ่เมตตาภาวนาอยู่นี่ล่ะบ่
อืม
ครับ
อืม
เอ่อ มักมักพาแนวนี้เพิ่นว่า
อา
อืม
มักภาวนา
อืม
แล้วก็ มักพาสร้าง
อืม
สร้างนี่ล่ะ
อืม
โอ้สร้างนี่ก็ให้บ่ว่าโอ้ก็บ่มีทรัพย์สินแล้วปู่บ่ว่าต้อง
อืม อืม
บ่
ขออาศัยพึ่งบุญบารมีแล้ว
บ่บ่เข้างวดนี้หรอกโอ้มันมันสิ
อืม
เพี้ยนหลายเติบนะบ่
โอ
อืม
เข้างวดนี้
้ครับผมอืม
โอ้จะ
มันมันเป็นที่ว่า ขนลุกทั้ง
อ่า
เออ
มีสติอยู่ขนลุกซาบซาบซาบเลย
โอ
โอ้
ย่างมาเอ่อย่างมาตีตีสี่
้
ครับ
ขอโทษครับ
มามานอนมานอนก็ทำวัตรเช้าแล้วก็ นั่งอีก
อืม
สิบนาทีก็นอนนอนหัวแต่ตื่นนี่
โอ้ <laughs> เออ
อื ม
หัวแต่ตื่นนี่
เอาครับ ปู่ไปนั่งเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ
อืม
เออปู่ผมว่าเมื่อคืนนี่วันพระใหญ่
อ่า
เนี่ยว่า
อ่าเป็นวันแข็งวันอังคารพร้อม
อืม
อ่าปู่พุ่มหรือว่าปู่ตาปู่หยังเพิ่นย่างมาหา
อ่า
อืม
ก็บ่คนก็บ่ได้บอกว่าเป็นผู้ใดเนาะปู่
อืมบ่บอก
อืมเพิ่นย่างมาหาคักแท้ว่าซั่นว่า
ว่าอยู่นี่ละ อืมอยู่นี่ละ
คักป่านนี้เอาไปสามตัวโลดว่าซั่นว่า
อ่า
<laughs> เออครับผม้นะ
โอ ขอให้มาตรงๆเลยเนาะ
ครับผมอืมครับตัวครับอ่าโชคมานำ
อืม
อืม
ว่าสิมีเงินมาช่วย
ด้วยครับผม
อืม
มุงหลังคาอยู่
ครับผม
เนาะ
มื้อนี้เขาก็มา
พี่น้องเนาะ
ปังๆครับผม
ถวาย
เพื่อมีโชคมีหมานได้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางอาจารย์
อา
อ๊อดนั่งเบ้าครับผมเพิ่นไปนั่งขอโชคอยู่กลางปราสาทเนาะอ่าก็
ตามภาษา
ให้ไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องข้ามากระจัดกะขัดกะพาน
อืม อา
เนาะทางช่องให้เป็นแนวทาง
อาเป็นแนวทางเด้อเนี่ยอืม
อ่าก็คือ
เป็นแนวทาง
เพิ่น เอานำตัวเลขมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ขอให้เฮงๆปังๆครับผม
มาทางนี้ล่ะ
อ่า
อืมครับผม
อืม
ตัวได้กับผู้
อืม
โอ้นี่ครับอืม
มันหนึ่งสามเนี่ยมันบ่บ่บ่ใครออกดอก
ครับผม
สามหนึ่งก็ออกอยู่
อ่า โอ้
เพิ่นก็ย่างมามามาน่ะเพิ่นก็กลับไป
อืม
อ่า
ให้มันมันเป็นญาณที่ว่าเพิ่นบ่ย่างไปเลยเพิ่นย่างกลับนะ
โอ
อ่า
้
เขาเห็นพอดีแลด
เลขแม่น
โอ
เลข้มันสิกลับบ่
เออ
<laughs> ก็บ่รู้จัก
อ่า
อืม
หนึ่งสามแปด
โอ้ปัญญากลับไปครับ
เออ
อ่าครับผมเฮงๆปังๆ
เพิ่นมามาโลด